กรณีที่นำเสนอไปเมื่อวานนะครับหญิงชาวมาเลเซียมาเที่ยวในประเทศไทยก่อนจะหายตัวปริศนาครอบครัวก็ตามหากันจ้าละวันล่าสุดทางตำรวจพบเบาะแสว่าเธอเดินทางข้ามไปยังประเทศเมียนมาแล้วครับ พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าสั่งการให้ชุดสืบสวนภาคห้าและตำรวจในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเร่งติดตามตัวแองจี้นักท่องเที่ยวสาวชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนจนกระทั่งพบว่าหลังจากเดินทางเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายบริเวณหน้าด่านพรมแดนแม่สายมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดว่าแองจี้กำลังนั่งรอใครบางคนบริเวณหน้าโรงแรมแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเดินทางมารับไปแองจี้เดินตามไปด้วยท่าทีปกติ ภายหลังมีข้อมูลว่าหญิงคนที่มารับพาแองจี้ไปส่งที่ท่าน้ำเกาะทรายเพื่อจะข้ามแม่น้ำสายคาดว่าน่าจะข้ามไปทำงานที่บ่อนฝั่งท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา โดยที่ผ่านมามีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติลักลอบข้ามช่องทางธรรมชาติเพื่อไปทำงานที่บ่อนเป็นจำนวนมากคาดว่าแองจี้ตัดสินใจแบบเดียวกันนะครับและไม่ได้บอกความจริงกับครอบครัวครับ